PAJERO สปอร์ตนะครับและเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับล้อแม็กเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับตามสไตล์ต้นตาลนะครับสเกิร์ตนะครับด้านหน้าด้านหลัง ติดตั้งมาให้ใหม่นะครับมือที่ 2 ก็ดูแลศูนย์บริการตลอดด้วยนะครับนี่สามารถเขาเรียกว่าเล่นแอปต่างๆได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆประหยัดนะครับไปเกิน 50%แล้วนะเพราะว่าต้นตาลยูสคาร์จะเสนอขายอยู่แค่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์บางบัวทองนะครับ วันนี้ผมมี PAJERO เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ตามคำเรียกร้องนะ เพราะตอนนี้เนี่ยกระแสดีมากๆนะครับ และที่สำคัญเหมือนเดิมเลยนะ ต้นตาลยูสคาร์ไม่ขายเดิมๆนะครับ แต่งให้ครบชุดแน่นอนนะครับ ที่พูดถึงนะครับนี่เลยมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตนะครับ เป็นรุ่น 2.5 GT และเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ คือตัว 4 Wheel Drive นะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ สีเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ และเป็นรุ่น Minor Change แล้วด้วยนะครับ Minor Change คือรุ่นนี้จะเป็นเครื่อง VG Turbo นะครับ และแอร์จะเป็น แอร์ราว 3 ตอนแล้วด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นคันนี้นะครับว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนนะ ออปชั่นจะมีอะไรบ้าง และที่ผมแต่งไว้นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมนะ ไปดูกันเลย สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะ ที่สนใจรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับ ผมยังมีนะครับให้เลือกอีกหลายคันเลย สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะ ชื่อว่าต้นตาลยูสคานะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ และเข้าหมวดคำว่าร้านค้านะ ผมได้แยกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมนะครับมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์เข้ามานะ @ต้นตาล88นะครับผมนะครับมีทีมงานมืออาชีพคอยตอบคำถามทุกคำถามเลยกลับมาที่ด้านหน้านะครับ อย่างแรกที่ผมทำเพิ่มเติมไหมนะครับ นี่เลยโลโก้ฝากระโปรง ติดคำว่า PAJERO Sport เป็นสีแดงนะครับทำให้มันดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับ กระจังหน้าเดิมๆจะเป็นสีโครเมียมนะ แต่ว่ามันยังไม่ดุยังไม่เท่นะครับ เลยส่งไปพ่นสีดำเงามานะครับแบบนี้ ส่วนโลโก้นะครับคำว่ามิซูบิชิเนาะยังเป็นตัวโครเมียมอยู่นะ ถัดมานะครับของแต่งอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ นี่เลยสเกิร์ตนะครับด้านหน้าด้านหลัง ติดตั้งมาให้ใหม่นะครับ ชุดนี้ส่วนตัวชอบนะ ผมว่ามันดูใหญ่ดีนะ แล้วก็ดูสปอร์ตด้วยนะครับ มาพร้อมกับสีที่เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ที่เป็นแถบนะ เป็นตัวตัดนะครับทำให้รถเนี่ยมันดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ข้างในยังมีตะแกรงนะครับ แต่ว่าเป็นตะแกรงหลอกนะ สีเงินๆแบบนี้นะครับ ก็ดูแบบสปอร์ตดีนะครับ ส่วนตัวชอบนะครับแบบนี้ และยังไม่พอนะ นี่สเกิร์ตชุดนี้นะครับ จะได้ไฟ daytime นะครับมาด้วยนะทำให้ปลอดภัยแล้วก็เท่ด้วยนะครับขณะขับขี่ตอนกลางวันนะครับ ก็ไว้ง่ายนะครับ รุ่นนี้โฉมนี้ณปีนั้นยังไม่มี daytime มาให้ แต่วันนี้นะครับต้นตาลจัดให้แล้วนะ มาดูออปชั่นกันต่อดีกว่านะครับนี่เลยไฟหน้า คันนี้ไฟหน้าตัวท็อปจะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับแบบนี้ทำให้ลำแสงเนี่ยส่องไกลชัดเจนนะครับโคมคันนี้แอบบอกเลยว่าใสมากๆนะครับคือเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับน่าจะจอดในร่มตลอดนะทั้งคู่หน้าเลยอะไฟหน้าแบบใสจริงๆนะครับถัดมานะครับนี่เจ้าเขาเรียกว่าตัวฉีดน้ำนะครับล้างกระจกที่ไฟหน้ามีไว้สำหรับบางทีถ้าเผื่อลุยที่โคลนมาใช่ไหมครับไฟหน้าขุ่นมัวสามารถเปิดฉีดได้เลยนะครับมีพอตัวท็อปนะไม่ท็อปไม่มี ต่อมานะครับนี่เลยเจ้า fog lamp นะครับหรือไฟตัดหมอกนะครับเป็นออปชั่นมาตรฐานที่มีมาให้เลยนะครับเผื่อบางทีเดินทางไกลใช่ไหมครับเข้าป่าเข้าเขาคันนี้การันตีเลยว่าไฟเนี่ยจัดจ้านแน่นอนนะครับสว่างชัดเจนแน่นอนนะครับ เอาละด้านหน้าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านข้างต่อดีกว่าว่ามันจะเท่ขนาดไหนของแต่งมีอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลย ด้านข้างเริ่มจากอย่างแรกนะครับนี่เลยล้อแม็กเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับตามสไตล์ต้นตาลนะครับล้อชุดนี้เป็นขอบ18 นิ้วลายใบพัดนะสีดำขีบเงินนะครับต้องบอกเลยว่าส่วนตัวชอบเวลามันใส่แล้วเนี่ยวิ่งมันจะแบบวุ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 บดูเท่ดีนะครับส่วนยางนะครับเป็นยาง Dunlop มือ2นะก็เป็นยางค่อนข้างใหม่นะครับปี2021เลยนะครับดอกยางก็เหลือค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสัก 70-80% ได้นะใช้ยาวๆนะครับถัดมานี่น็อตล้อเลนะครับดุมกลางเลนะครับแล้วก็ตัวฝาครอบแบมโบสีแดงนะครับติดตั้งเพิ่มเติมมานะทำให้มันดูมีสีสันมากขึ้นนะครับ แต่ช่วงล่างยังไม่ได้อัปเกรดนะครับเป็นช่วงล่างเดิมๆก็ยังให้ความนุ่มนวลอยู่เหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ PAJERO นะ โอเคถัดมาด้านบนกันบ้างนะครับนี่เลยคิ้วล้อหรือโป่งล้อนะครับเป็นออปชั่นมาตรฐานนะที่มีมาให้ทำให้รถเนี่ยมันดูว่างมากขึ้นนะครับดูบุกบึนมากขึ้นนะ ถัดมานะครับที่กระจกมองข้างรุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ PAJERO เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือทั้งแก้มนะครับแล้วก็อุ๊ยแก้มไม่มีโทษทีมีเฉพาะตัวกระจกมองข้างนะครับที่เป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับ ตัวเลนส์เนี่ยจะเป็นหลอดแบบ LED ด้วยนะทำให้สว่างชัดเจนนะครับและปลอดภัยขณะเปลี่ยนเลนด้วยนะครับดีมากๆเลยถัดมานะครับนี่ Water Guard หรือกันสาดนะครับเจ้าของเดิมก็ติดตั้งมาให้นะครับเผื่อบางที่รถกระจกลงใช่ไหมครับขณะฝนตกก็ทำได้นะครับทำให้มีอากาศหายใจเพิ่มขึ้นนะครับต่อมานี่ออปชั่น GT จะมีเขาเรียกว่าราวหลังคามาให้นะครับเป็นสีดำแบบนี้ก็ประโยชน์ก็คือถ้าบางโอกาสนะครับอยากจะติดตั้ง rack หลังคาก็ทำได้เลยใช่ไหมครับเผื่อบางทีเนี่ยเดินทางไกล7ที่นั่งครบๆใช่ไหมครับเอ๊ะของไม่รู้จะไว้ตรงไหนนะครับก็หา rack มาวางได้เลยนะครับแบบนี้ข้อดีของเขานะครับและที่สำคัญผมชอบอย่างหนึ่งคือมันเท่ด้วย ถัดมาด้านล่างกันบ้างนะครับมือเปิด PAJERO จะให้เป็นสีโครเมียมนะครับดูหรูหราดีนะตัดกับสีตัวรถด้วยนะครับแบบนี้ คิ้วนะครับ คิ้วกันกระแทกด้านข้าง แบรนด์อื่นนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แต่ PAJERO ยังให้อยู่นะ เผื่อบางที่เปิดประตูนะครับ หรือว่าเข้าทางที่มันแคบๆอ่ะออกจากรถทำให้ตัวรถเนี่ยไปโดนกับตัวเสาได้ใช่ไหมครับ ถ้ามีแล้วช่วยได้นะครับ ตัวรถจะไม่โดน โดนที่คิ้วแทนนะครับ อันนี้ข้อดีของเขานะ ถัดมาที่ขาดไม่ได้นะครับ สติกเกอร์สวยๆ ประจำร้านต้นตาลนะ ลายนี้ก็จะเป็นลายของคำว่า Mitsubishi Ralliart Pajero นะครับ สีแดงสดๆด้วยนะทำให้ติดแล้วเนี่ยมันดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับ สปอร์ตมากขึ้นด้วย ส่วนตัวชอบนะครับ ก็เลยติดให้ทุกคันเลย ถัดมาด้านล่างนะครับ เล็กน้อยนี่บันไดข้างรุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับ แต่แอบบอกว่าอาจจะเล็กไปเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวกลมๆกระบองกระบองเนาะ แต่ว่าดีกว่าไม่มีนะครับ มีแล้วทำให้ก้าวขึ้นก้าวลงเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แข็งแรงนะ คันนี้แข็งแรงด้วยนะครับ ขยมให้ดูเลยนะครับ โอเค ด้านข้างของคันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังต่อดีกว่าว่ามันจะเท่ขนาดไหน ออปชั่นจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ด้านหลังนะครับ เริ่มจากอย่างแรกนะ นี่เลยสปอยเลอร์หลังนะครับ เป็นออปชั่นที่มีมาให้นะครับ ถัดมาเจ้าปัดหลังขาดไม่ได้นะครับ รถประเภทนี้จากที่นั่งนะครับ ถ้าเผื่อลุยน้ำ น้ำจากกระเด็นที่มันกระจกใช่ไหมครับทำให้ขับขี่ลำบากนะ ถ้ามีแล้วเนี่ยช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ได้ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมาไฟท้ายดีกว่า นี่ไฟท้ายรุ่นนี้นะครับค่อนข้างโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตนะครับ การแบ่งของตัวไฟต่างๆเนี่ยชัดเจนนะครับ ด้านบนจะมีเป็นตัวไฟเบรกและไฟหรี่นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะ แล้วก็ไฟถอยนะครับ จะอยู่ล่างสุดตรงนี้เลย ผมชอบนะครับตรงนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเข้าที่มืดใช่ไหมครับ ไฟตรงนี้แหละเวลาถอยมันจะช่วยเพิ่มแสงสว่างนะครับในการถอยให้ดีมากขึ้น ถัดมานะครับดูตรงกลางดีกว่า รุ่นนี้ PAJERO นะครับจะให้เป็นตัวโครเมียมมาตัดนะครับทำให้เพิ่มความหรูหรานะ แล้วก็สติกเกอร์ขาดไม่ได้เลยนี่คำว่า Ralliart นะครับติดตั้งเพื่อให้มันล้อกับตัวด้านข้างนะครับ ก็ส่วนตัวผมว่ามันดูเท่ดีนะ เลยทำให้ทุกคันเลยนะครับ ประมาณนี้ สุดท้ายที่ขาดไม่ได้พระเอกของเรานะ นี่ สเกิร์ตชุดนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเท่มากๆ เพราะว่าตัวสเกิร์ตเองก็ใหญ่เนาะมาพร้อมกับตัวปลายท่อด้วยนะ เป็นสแตนเลสคู่แบบนี้นะครับนี่ก็ไม่ต้องไปติดตั้งท่อเพิ่มแล้วอะ่ะผมว่ามันดูเท่แล้ว ส่วนตัวเสียงไม่ได้ดัดแปลงนะ เป็นเสียงเดิมๆโรงงานอยู่นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ความปลอดภัยก็ไม่ธรรมดารุ่นนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาให้เซ็นเซอร์มาถึง 4 จุดเลย 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ เป็นแบบ built-in นะ ฝังมาจากตัวรถเลยนะครับ นี่ทำให้ถึงแม้จะเป็นคุณผู้หญิงนะ หรือมือใหม่หัดขับนะครับ ก็ขับได้อย่างง่ายดายเลยอะ่ะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ถอยง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลย เอาละด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องเครื่องต่อดีกว่าว่าเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยจะมีขนาดกี่ซีซีนะครับ แรงม้าสูงสุดที่ทำได้จะกี่แรงม้านะ ไปดูกันเลย โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับ คันนี้ยังไม่มีโช้คอัพฝากระโปรงนะ ยังต้องใช้เหล็กค้ำอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ยากนะ อ่ะ กลับมาต่อที่เครื่องยนต์ดีกว่านะครับ นี่เลยหน้าตาเครื่องยนต์จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด 2,500 ซีซีนะครับ แล้วก็เป็นเทอร์โบรุ่นใหม่ด้วยนะ คันนี้เขาให้เทอร์โบแบบ VG Turbo นะครับ ไว้ง่ายคือเทอร์โบแปรผันนั่นแหละทำให้เนี่ยแรงม้านะครับ มันมีกำลังมากขึ้นนะครับ แรงและประหยัดด้วยนะครับ ตามแบบฉบับของมิตซูนะครับ แรงม้าสูงสุดทำได้ไม่ธรรมดานะครับ เครื่องแค่ 2,500 นะ ได้ถึง 178 แรงม้านะครับ ไว้ง่ายนะครับ จะนั่งเต็มคันนะกำลังเนี่ยยังเหลือเฟืออยู่นะครับ จะลุยป่าลุยเขาขึ้นดอยต่างๆนะครับ ผมว่าเหลือเฟือแน่นอนนะครับคันนี้อ่ะเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเขาเรียกว่าโครงสร้างต่อดีกว่าว่าคันนี้โครงสร้างจะสวยหรือเปล่านะครับ ถ้ามีคะแนน10ผมจะให้อยู่ที่กี่คะแนนนะไปเริ่มดูกันเลย เริ่มจากอย่างแรกนะครับนี่เลยหัวน็อตคันนี้มีรอยไขหรือว่าขยับเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกันต่อนะว่าขยับเพราะอะไรนะครับ ถัดมาที่ sealer ดีกว่า sealer ฝากระโปรงยังสวยงามอยู่นะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะครับยังกลมๆชัดเจนอยู่เลยนะครับ คันนี้ฝาเดิมๆแน่นอนแหละ อาจจะมีการเคลียร์สีมาบ้างนะครับเพราะว่ามีรอยขยับของตัวหัวน็อตนะ แต่ไม่มีชนแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับที่แก้มบ้างดีกว่า แก้มฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวาโอเคเรียบร้อยดีนะครับ สวยงามนะครับ ยังเป็นตัวสีเดิมโรงงานอยู่นะครับ ไม่เงาจนเกินไปและไม่ด้านจนเกินไปนะครับคันหน้าก็สวยงามนะครับ เป็นสีเดิมๆเลยนะ แล้วก็ไม่มีรอยเคาะพ่นสีใดๆนั้นนะครับ เม็ดสปอตเม็ดอาร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะโอเค อ่ะคันหน้าคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเดิมๆนะ ถัดมาที่แก้มนะครับ ฝั่งซ้ายบ้างดีกว่า แก้มฝั่งนี้ก็ยังสวยงามอยู่นะครับนี่โอเค คันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าด้านหน้าเนี่ยผ่านนะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ 100%แน่นอน สวยแล้วคัน ผมได้ตรวจสอบให้หมดแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าซ้าย หน้าขวา หลังซ้าย หลังขวา ฝากระโปรงท้ายนะครับ ต้องบอกเลยว่าเกือบเดิมสนิทนะครับ ยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งคือ ฝากระโปรงท้ายนะครับ มีรอยซ่อม sealer นะครับ มาเล็กน้อยแค่นั้นนะครับ นิดเดียวอาจจะมีการโดนแตะท้ายเบาๆมานะครับ ส่วนโครงสร้างหลักเนี่ยยังไม่เข้าโครงสร้างนะ มีแค่ปลายฝาท้ายนิดเดียวเท่านั้นเองนะเพื่อน อ่ะถ้าเป็นคะแนนดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยโครงสร้างถ้ามีคะแนนเต็ม10นะครับ ผมให้ไปเลยนะ 9 เต็ม 10 นะครับ ขอหักไป 1 คะแนนจากฝาท้ายนิดเดียวนะครับ แค่นั้นเอง โอเค อ่ะโครงสร้างก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในต่อดีกว่าว่า คันนี้เนี่ยภายในจะหรูหราขนาดไหน ออปชั่นจะเยอะหรือเปล่านะครับ เพราะเป็นตัวท็อปนะ มาไปดูกันเลย ปิดฝากระโปรงก่อนดีกว่า ปุ๊บปุ๊บ แค่นี้เองนะครับ ก่อนเข้าไปภายในนะครับนี่เลยผมขออนุญาตกุญแจดูก่อนนะ กุญแจของเขานะครับจะหน้าตาประมาณนี้นะมีปุ่มล็อกรถคลายล็อกนะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายแต่ฝาท้ายเนี่ยเป็นปุ่มหลอดนะครับคันนี้ยังใช้งานไม่ได้นะแล้วก็สตาร์ทเนี่ยให้กดแบบนี้นะครับหนึ่งครั้งปุ๊บให้มันกางออกมานะคือจริงๆแล้วเนี่ยรีโมทคันนี้ไม่ใช่ตัวนี้แหละเจ้าของเดิมไปอัปเกรดมาใหม่นะครับ ไปะเราไปเริ่มดูภายในดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับภายในของ PAJERO คันนี้นะต้องบอกเลยว่าภายนอกสปอร์ตใช่ไหมครับภายในหรูหรามากๆนะเพราะโทนสีจะเป็นสีครีมหรือสีเบจนะครับแบบนี้นี่ออปชั่นก็ค่อนข้างเยอะนะครับคู่หน้าจะเป็นเบาะแบบไฟฟ้าด้วย เดินหน้าถอยหลังแบบสบายๆเลยนะปุ่มนี้คือปุ่ม A นะครับของเดิมมันเสียนะครับเจ้าของเดิมเลยแปลงมานะครับปาเจโร่ส่วนใหญ่เนี่ยเจอมาหลายๆคันก็ชอบเสียนะ ก็แปลงแบบนี้แหละง่ายๆดีนะครับมาดูออปชั่นกันต่อดีกว่านะครับเริ่มจากชุดนี้นะครับเป็นชุดกระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้าหมดเลยทั้ง4บานนะครับคนขับจะเป็นออโต้นะครับกรอบจะเป็นสีดำเงาเจ้าของเดิมอัปเกรดมาด้วยนะส่วนด้านบนนะครับนี่มือเปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับแถบ trim จะเป็นสีเมทัลลิกตัดด้วยโครเมียมนะครับหรูหรามากๆต่อมานะครับตรงนี้คือ tweeter นะครับเป็นตัวเพิ่มมิติของเสียงแหลมนะครับทำให้เสียงมันใสมากขึ้นสมบูรณ์มากขึ้นนะอ่ะขออนุญาตขึ้นมาดูด้านบนต่อเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับคอนโซลเลยดีกว่านี่คอนโซลของ PAJERO เนี่ยจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับเพราะว่าเขามีลูกเล่นคือเป็นตัวเขาเรียกว่า texture เนาะมีความนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับสวยงามดีนะถัดมานะครับช่องแอร์ช่องแอร์เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่ว่าตัวเปิดปิดหรือว่าตัวเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหายไปนะครับอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวเบิกให้ใหม่ต่อมาด้านล่างนะครับชุดนี้คือชุดควบคุมกระจกมองข้างนะครับและตรงนี้เป็นตัวสวิตช์นะครับสำหรับเปิดปิดเครื่องเสียงแอบบอกเลยว่าคันนี้อัปเกรดเครื่องเสียงมาด้วย อ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยต่อดีกว่านะเริ่มจากดีไซน์นะครับนี่เลยจะเป็นดีไซน์แบบ3ก้านนะแบบนี้ข้างๆจะเป็นตัวเมทัลลิกนะครับแบบนี้แล้วก็ตัววัสดุของตัวพวงมาลัยจะเป็นหนังแท้นะครับคันนี้ออปชั่นฝั่งขวาจะเป็นตัว cruise control นะไว้ล็อกความเร็วตรงนั้นนะครับเผื่อบางทีเดินทางไกลใช่ไหมครับจะได้ลดอาการเมื่อยล้านะส่วนฝั่งซ้ายยังไม่มีอะไรนะครับโล่งๆข้างหลังรุ่นนี้นี่มี paddle shift ด้วยนะครับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วยทำให้เวลาขับขี่เนี่ยมันสนุกมากขึ้นมันมากขึ้นนะ อ่ะเรามาต่อที่คอนโซลกลางดีกว่านะครับเริ่มจากดีไซน์นะครับจะเป็นเหมือนเดิมเลยนะก็จะมีตัวลูกเล่นนะครับที่เป็นตารางแบบนี้นะครับเส้นๆคันนี้จะมีแอร์แบ็กนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมีคู่หน้าเนาะคนขับก็มีแล้วก็คนนั่งด้านหน้าก็มีนะครับเพิ่มความปลอดภัยขณะเกิดอุบัติเหตุนะครับต่อมาที่คอนโซลกลางนะครับเริ่มจากตรงจอนะนี่เลยเจ้าของเดิมอัปเกรดมาใหม่นะครับเป็นแบบ Android นะครับนี่สามารถเขาเรียกว่าเล่นแอปต่างๆได้หมดเลยนะครับ FM AM Bluetooth นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับสามารถดู YouTube ก็ได้นะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับจะเจอกับตัวแอร์นะรุ่นนี้จะมีคำว่าออโต้ด้วยนะครับแบบนี้ทำให้แบบสะดวกสบายจริงๆนะครับตรงกลางเป็นตัวปรับความแรงเนาะอุณหภูมิอยู่ฝั่งขวานะครับแบบนี้ก็ปรับตามใจชอบไปเลยนะ ถัดมาด้านล่างนะครับนี่จะเจอกับ preamp นะครับเจ้าของเดิมติดตั้งมาเนาะก็จะมีตัวจอหน้านะครับแล้วก็ตัว pre นะครับแล้วก็มีตัวลำโพงที่เปลี่ยนมาให้นะครับทำให้เสียงเนี่ยมันดูใสมากขึ้นนะครับละมุนมากขึ้นเพลิดเพลินเวลาเดินทางไกลนะครับแบบนี้ต่อมาที่เกียร์ดีกว่านะครับนี่คันนี้เกียร์จะเป็นแบบ ตรงๆนะครับบีบหนึ่งครั้งนะครับตรงกลางนะแล้วก็เลิกลากมาได้เลยนะครับมี P มี R มี N มี D นะครับเหมือนทั่วไปแต่ว่าสามารถเล่นสปอร์ตได้นะครับจากคันเกียร์เลยบวกลบนะครับได้แบบสนุกสนานเลยอะแล้วก็ที่พวงมาลัยก็ทำได้นะครับแบบนี้ สุดท้ายนะครับนี่เลยพระเอกของเรานะครับ เกียร์เล็กๆคืออะไรนะครับคือเกียร์ 4 wheel นะครับคันนี้เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อเนาะแต่ว่าเราสามารถขับเคลื่อน2ล้อก็ได้นะครับเผื่อวิ่งในเมืองใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องขับคือ4นะก็ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับแต่เผื่อต้องการขับ4นะ บางทีฝนตกใช่ไหมครับเฮ้ยอยากให้มันเกาะถนนมากขึ้นทำไงดันขึ้นมาตรงๆนะครับ1ครั้งเลยแค่นี้ก็จะเป็นการขับเคลื่อนแบบ4ล้อเขาเรียกว่า 4 high นะครับ 4 high คือขับแบบเร็วๆได้นะการเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนได้เลยนะครับความเร็วไม่เกิน120นะครับสับเกียร์ 4 ได้เลยนะแต่ถ้าเผื่อต้องการลุยที่มากกว่านี้นะครับต้องการแบบเข้าป่าเข้าเขาทางออฟโรดทางปิดนะครับลงน้ำนะก็เข้าเกียร์ 4 low ได้เลยนะครับ 4 low ต้องกดนะครับและใส่เกียร์ว่างหรือเกียร์ P เท่านั้นนะครับกด1ครั้งแล้วก็ดันขึ้นไปนะครับปึ๊บแบบนี้ ทำให้ใส่เกียร์ 4นะครับแบบลุยป่าได้เต็มที่เลย เผื่อบางโอกาสอยากพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับก็สามารถใช้ได้อย่างที่บอกไปเนาะคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ได้นะ อ่ะมาต่อที่เรื่องไมล์ดีกว่านะครับคันนี้เนี่ยผ่านการใช้งานนะครับอยู่ที่ 250,000 กิโลนะครับก็ถามว่าเยอะไหมนะรถ1คันเฉลี่ยต่อปีเนี่ยวิ่งประมาณ 30,000 กิโลนะครับคันนี้อายุรถประมาณ10 ปีนะครับ30,000คูณ10ต้องมี 300,000 นะแต่คันนี้แค่ 250,000 กิโลนะครับถือว่ายังน้อยมาตรฐานด้วยซ้ำนะ และที่สำคัญนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลศูนย์บริการมิตซูบิชิตลอดด้วยนะครับมั่นใจได้แล้วก็เช็คประวัติได้ชัดเจนเลย โอเคด้านหน้าประมาณนี้ละกันแต่ผมจะพาไปชมข้างหลังต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยเจ้า PAJERO จะกว้างขนาดไหนนะครับแล้วก็ออปชั่นเขาจะให้อะไรมาบ้างนะไปดูกันเลย โอเค ก้าวขึ้นมาเรียบร้อยนะครับต้องบอกเลยว่าข้างหลังกว้างมากนะดูสิระยะ legroom นะครับระยะขาเนี่ยประมาณสัก20 เซนได้นะขนาดเบาะหน้าปรับมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับถือว่าคนขายาวเนี่ยนั่งสบายแน่นอนนะครับตัว headroom บ้างนะครับ headroom ประมาณสัก10-15 เซนได้นะครับคนตัวสูงขายาวๆเนี่ยนั่งสบายไม่มีติดแน่นอนต่อมาออปชั่นกันบ้างดีกว่านะครับด้านบนรุ่นนี้อย่างที่บอกไปเนาะเป็นตัวแอร์3ตอนนะครับก็พอมาได้เช็คแล้วเนี่ยจะได้แอร์ตอนหน้าตอนกลางตอนหลังมาครบหมดเลยนะครับทำให้เย็นทุกที่นั่งแน่นอน ต่อมานะครับตรงนี้ดีกว่าเท้าแขนกลางขาดไม่ได้นะครับพร้อมที่วางแก้วน้ำ2ช่องแบบนี้นะครับ ออปชั่นครบๆไปเลยส่วนเบาะของตัวนี้นะครับ PAJERO จะเข้าออกแถว3เนี่ยต้องพับเบาะนะคันนี้พับได้แบบ2 step นะครับคือการแบ่งดีกว่าแบ่งเป็น2อย่างนะครับ เป็น 60-40 นะครับถ้าเข้าฝั่งซ้ายจะสะดวกกว่าเพราะว่าพับกว้างกว่านะครับ ตรงกลางประมาณนี้ละกันเดี๋ยวผมจะไปเปิดฝาท้ายให้ดูนะว่าคันนี้เนี่ยเปิดแล้วเก็บของจะได้เยอะหรือเปล่านะครับและวิธีการพับเบาะจะพับอย่างไรนะไปดูกันเลย โอเค เปิดฝาท้ายเรียบร้อยนะครับคันนี้เปิดง่ายๆเนาะเพราะมีโช้คอัพมาให้นะครับเบามากๆเลยอ่ะมาดูพื้นที่ดีกว่านะครับคันนี้ถ้าเผื่อไม่ได้พับเบาะนะจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระประมาณสัก30 เซนได้นะครับประมาณนี้แล้วก็ด้านล่าง PAJERO เขาจะให้กล่องมาด้วยนี่เป็นกล่องเก็บของอเนกประสงค์นะครับผมชอบนะเพราะว่าเราสามารถวางของวางเครื่องมือได้ด้วยนะนี่และยังไม่พอเจ้าของเดิมเนี่ยติดตั้งตัวพรมเนาะเป็นแบบ 5D เข้ารูปทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนหน้าตอนกลางตอนหลังนะครับครบชุดหมดเลยผมชอบนะแต่ถ้าเผื่อว่าต้องการทุกของแบบใหญ่ๆทำไงล่ะพับเบาะสิพับไม่ยากนะ PAJERO พับแค่2 step เองนะครับอย่างแรกคือต้องดึงเชือกนะครับด้านล่างเดี๋ยวหาก่อนอยู่นี่ดึงตรงนี้1ครั้งนะครับให้เบาะมันขึ้นมานะครับด้านในแบบนี้นะครับแล้วก็ step 2คือ พับแบบนี้ปุ๊บ แค่นี้เองนะครับอ่ะลองฝั่งขวาบ้าง ดึงเชือกก่อนนะครับแบบนี้ปุ๊บเอาตัวนั่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงด้านบนลงไป ปุ๊บ แค่นี้เองนะครับก็จะทำให้แบบเก็บของได้แบบง่ายดายเลย PAJERO ดีอย่างหนึ่งนะครับคือเวลาพับแล้วเนี่ยเขาจะเรียบหมดเลยนี่ก็วางของชิ้นใหญ่ๆได้สบายเลยนะครับแบบนี้โอเคด้านหลังก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ผมจะพาไปชมสรุปต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นข้อดีอะไรบ้างนะครับและราคาที่ผมจะขายจะขายที่เท่าไหร่นะครับไปฟังกันเลย เป็นอย่างไรบ้างครับหลังจากที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในกันอย่างเลยนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยจุดเด่นข้อดีมีหลายอย่างเลยนะเริ่มจากอย่างแรกนะครับถึงแม้จะเป็นรถ2มือนะครับเจ้าของเดิมนะครับมือที่2ก็อยู่ดูแลศูนย์บริการตลอดด้วยนะครับทำให้มั่นใจแน่นอนนะว่าประวัติชัดเจนแน่นอนนะครับอย่างที่2นะครับเลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ 200,000 กว่าๆนะครับตามมาตรฐานเลย และอย่างที่3นะครับถ้าเป็นรถ7ที่นั่งแบบนี้อยู่ที่ร้านต้นตาลนะครับผมต้องแต่งให้นะแต่งให้มันดูเท่มากขึ้นสปอร์ตมากขึ้นนะครับคันนี้ผมทำอะไรบ้างนะเริ่มจากอย่างแรกนะครับโลโก้ฝากระโปรงใหม่นะครับติดตั้งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับแล้วก็ล้อแม็กเปลี่ยนใหม่นะครับติดสติกเกอร์เท่ๆแบบนี้นะ แล้วก็ปลายท่อสแตนเลสเนี่ยเป็นของแถมที่มากับตัวสเกิร์ตเลย ภายในก็เป็นตัว 4 wheel เนาะออปชั่นค่อนข้างครบนะครับเรียกว่าง่ายๆเนี่ยซื้อคันนี้นะครับเป็นคันเดียวของบ้านได้เลยนะจะวิ่งในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ได้ลุยก็ได้นะครับคันเดียวจบเลย เพื่อนๆอยากฟังราคาเนาะว่าต้นตาลยูสคาร์เนี่ยจะเสนอขายคันนี้เท่าไหร่นะครับเกริ่นก่อนนะว่าโชว์รูมป้ายแดงนะครับตอนออกห้างมาเนี่ยคันนี้ต้องมีประมาณล้านต้นๆได้นะแต่วันนี้เนี่ยผมช่วยเพื่อนๆประหยัดนะครับไปเกิน 50% แล้วนะเพราะว่าต้นตาลยูสคาร์จะเสนอขายอยู่แค่ 559,000 บาทนะเพื่อนๆ คุ้มไหมราคานี้กับออปชั่นครบๆนะครับตัวท็อปแบบนี้นะครับแล้วก็ว่าง่ายคันนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะแค่เติมน้ำมันนะครับและขับขี่ได้เลย แคมเปญก็มีนะครับคันนี้เนี่ยสามารถเข้าร่วมโปรนะออกรถแค่บาทเดียวก็ได้นะไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยผมสามารถกู้เกินได้หมดเลยและผ่อนสูงสุดได้ถึง6ปีนะครับเพียงเดือนละ 12,500 กว่าบาทเท่านั้นเพื่อนๆ ข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะวันนี้ผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับจะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำได้นะถ้าเกิดชื่นชอบคันนี้นะครับต้นตาลยูสคาร์ขายแล้วไม่ขายเลยด้วยนะผมยังมีรับประกันหลังการขายให้1ปีนะครับหรือ 20,000 กิโลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือเกียร์นะแล้วก็ไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์นะครับผมยังรับประกันให้อีก1เดือนด้วยนะครับออกไปแอร์ไม่เย็นนะหรือว่าไดชาร์จไม่ทำงานนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับโทรมาหาเราได้เลยนะเรายินดีบริการนะครับผมยังแถมคูปองน้ำมันเครื่องนะครับให้1ใบด้วยนะเป็นการถ่ายนะครับก่อนออกรถนะทำให้เพื่อนๆเนี่ยที่ได้คันนี้ไปนะครับใช้งานยาวๆประมาณ 10,000 โลเลยนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับร้านเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชอบรถคันใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนและกด Subscribe นะครับให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมกำลังทำออกมานะครับ โอเคครับวันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆไปแล้วครับผมสวัสดีครับ